สวัสดีค่ะ สัปดาห์นี้นะคะ หวานหมู by หมูหวานมาพบกับคุณผู้ชมอีกเช่นเคยนะคะ สัปดาห์นี้หมูหวานว่าจะพาไปพูดคุยกับโอ้โหผู้บริหารหนุ่มนะคะ อายุยังน้อย และขณะนี้ก็อยู่บนคอนโดสุดหรูของเขานะคะ ริมแม่น้ำเจ้าพระยาค่ะ แต่ว่าตอนนี้นะคะ หมูหวานว่าเราไปชิมร้านอาหารอร่อยๆกันก่อนดีกว่านะคะ ในช่วงหมูหวานชวนชิมค่ะ ช่วงหมูหวานชวนชิมตอนนี้นะคะ หมูหวานอยู่ที่ชั้นสี่สยามพารากอนค่ะ โอ้โห ขณะนี้นะคะ นั่งอยู่ท่ามกลางบรรยากาศของคอนเสิร์ตนะคะ ข้างล่างเขามีคอนเสิร์ตกันสนุกสนานเลยนะคะ เราก็ไม่ไหวค่ะ ต้องปลีกมาหาอาหารอร่อยๆทานดีกว่านะคะ ที่ร้าน Waterfront นะคะอยู่กับ
ที่สยามพารากอน
อ่าเจ้าของร้านค่ะ คุณอำพล
ครับสวัสดีครับ
วิลยางกูลสวัสดีค่ะโอ้โห
สวัสดีครับ
ได้ข่าวว่า Waterfront เนี่ยไม่ได้อยู่แถวนี้ไม่ใช่เหรอคะ
อ่าเมื่อก่อนอยู่ซังฮีมาก่อนครับอ่าเปิดมาได้สิบสามปี
อ๋อ อ่า
ครับตอนนี้ก็เลยย้ายเข้ามาอยู่ในเมืองบ้างครับอยู่ที่พารากอนนี่แหละครับชั้นสี่ฟู้ดพลาซ่าครับ
อืม อืม ค่ะ เพราะอะไรถึงอยากจะเข้ามาอยู่ในเมืองล่ะคะ
อ่าก็อยากจะมาโตในเมืองเนาะอยู่ชานเมืองมานานแล้วอยู่ริมน้ำมานานแล้วก็เลยอยากจะเข้ามาในพารากอนนิดนึงนะครับ
อืม อือฮึแต่ก็ยกมืออ่ายกริมน้ำเข้ามาไว้ในร้านด้วย
ร้านด้วยนิดนิดหน่อยหน่อยๆครับ
อ่าก็จะมีสะพานซังฮีเนี่ยเป็นประดับอยู่ข้างฝา
ซังฮีครับ ครับผม
อ่า นั่งมองน้ำไปมองสะพานไปนะคะแล้วก็อ่ามีติดไฟแดงอะไรด้วย
<laughs> ทานไป ก็นึกถึงนึกถึง อ่าใช่นึกถึงบรรยากาศที่นั่งอยู่ที่ริมน้ำนะครับ
<laughs> อืม
ที่ที่ร้านเก่าของผม
อือฮึถ้าพูดถึง
ครับ
Waterfront เนี่ยก็มีอาหารเด่นๆอยู่หลายตัวเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ที่แบบว่าขายกันมานาน
ได้ครับใช่ครับเช่นกุ้งยัดไส้ครีมสลัด
อืม กุ้งยัดไส้ครีมสลัด
ไส้ครีมสลัดอันนี้
มันจุดเด่นของมันก็ต้องมีกุ้ง
กุ้งสดๆเลยครับอ่ามาตีเป็นทอดมันกุ้งแล้วก็ใช้กุ้งแชบ๊วยพันแล้วค่อยเอาไปทอดแล้วก็ย่าราดด้วยซอสครีมสลัด
อ่า อืม อือฮึ อืม
นิดหนึ่งครับ
ค่ะ ก็ถ้าสมมุติว่าใครเป็นแฟนพันธุ์แท้ Waterfront เนี่ย
ครับ
จะต้องไม่พลาดจานนี้
กับเนื้อพิโรธ
อ่า เนื้อพิโรธ
นี่
เนื้อมันไปทำอะไรให้พิโรธเหรอคะ
เอาเอาเนื้อเนื้อสันในเนี่ยแหละครับเอาเอาไปหมักนะครับไปหมัก
อือฮึ อืม
สักสี่ชั่วโมงนะครับแล้วเอาไป
ค่ะ
grill ก่อนแล้วค่อยเอามาผัดกับเครื่องสมุนไพรไทยนะครับ
อืม อืม แล้วทำไมถึงตั้งชื่อมันว่าพิโรธอะคะ
มันจะร้อนนะครับมันมีพริกไทยสดพริกไทยดำเข้าไปด้วยมันจะร้อนแต่มันไม่เผ็ดนะครับ
อ๋อมีทั้งพริกขี้หนู พริกไทยสด
ใช่ครับ
พริกไทยแห้ง
ครับ
อ่า ทั้งเผ็ดทั้งร้อนแล้วทีนี้
ก็คือภาษาอังกฤษก็คือ Angry Beef Angry Beef
อ๋อ
แต่ถ้าจะเป็นไก่ก็ได้ครับก็เป็นถ้าคนไม่ทานเนื้อก็ทานไก่ก็เป็น
อา
Angry Bird ไปครับ
Angry Bird
<laughs> ไก่ครับ
นกเหรอ <laughs> ก็คือเรียกได้ว่าเมนูพิโรธเนี่ยมีอยู่เยอะเลย ถ้าใครไม่ทานเนื้อเนี่ย
ก็มีหมู
ก็จะมีหมู มีไก่
ไก่
มีกุ้งด้วย
กุ้งกุ้งจะเป็นผัดพริกกะเหรี่ยงมากกว่าจะไม่เข้าครับ
อ๋อก็ไม่ค่อยพิโรธเท่าไร
ไว้พี่โรดอันนี้ก็จะไปอีกแนวหนึ่งจะร้อนพริกเหลืองอันนี้จะเป็นพริกแดง
อือฮึ อืม อือฮึ
มันคนละพริกกัน
ค่ะ หมูหวานว่านะคะ สำหรับใครที่ไม่ทานเนื้อ แต่ แล้วเพื่อนเนี่ยสั่งเมนูนี้มาเนี่ย ก็อาจจะทำให้คุณพิโรธได้เหมือนกัน เพราะว่าอด <laughs> อะไรอย่างงี้เป็นต้นแล้วก็อีกอันหนึ่งที่ขายดีที่สุดในร้านนี้ก็คือ
ครับ อด <laughs> ครับ เนื้อปลาเก๋าผัดพริกไทยดำฮะ
อา เนื้อปลาเก๋าผัดพริกไทยดำนะคะ
พริกไทยดำ อันนี้ใช้เราใช้เนื้อปลาเก๋าสดไม่มีก้างเอาเอาหนังออกครับผัดกับพริกไทยดำ
อือฮึ ค่ะ อืม
อันนี้เป็นเมนูแต่แต่แรกละ
ค่ะ ที่อยู่คู่กับร้านนี้
กับร้าน
อะ อีกอันหนึ่ง อันนี้ค่ะ
อันนี้อันนี้เพิ่งคิดมาใหม่เลยครับสำหรับพารากอนคือกุ้งราดซอสสิงคโปร์
อะฮะ อา
ซึ่งผมเคยผมชอบซอสตัวนี้เมื่อไปเที่ยวสิงคโปร์ที่ร้านลองบีชนะครับ
อือฮึ ร้านอะไรนะคะ
ลองบีชที่สิงคโปร์ครับ
Long Beach อะฮะ
ซึ่งซึ่งที่สิงคโปร์จะใช้ปูแต่แต่ปูที่เมืองไทยเนี่ยมัน
ไม่ค่อยสด
สดแต่ว่าผมสงสารเขา
<laughs> อ๋อ นึกว่าปูเมืองไทยไม่ค่อยดีเท่าไร
เอ่อเอ่อสงสารเขาเลยใช้กุ้งแม่น้ำแทนครับซึ่งมันืจะเก็บไว้ได้นานด้วยนะครับ
อืม อ ม อืม
แล้วก็ซาถ้าคนที่ชอบหวานออกหวานนิดๆก็จะเป็นกุ้งราดซอสสิงคโปร์ต้องทานคู่กับหมั่นโถ
อือฮึ อ๋อ
หมั่นโถเราอร่อยมากครับ
เป็น เป็นหมั่นโถวทอด
หมั่นโถนึ่งก็ได้ทอดก็ได้ครับแต่ที่จริงทอดจะจะเข้ากว่าแต่อาหารจานนี้จะไม่เหมาะกับทานกับข้าวต้องทานกับหมั่นโถคู่กัน
อะฮะ อือฮึ อ๋อ
ถ้าใครชอบทานเผ็ดก็ผมแนะนำเป็นไทยๆก็คือฉู่ฉี่กุ้งแม่น้ำจะดีกว่า
ค่ะ อ๋อ
คือบางท่านเนี่ยอาจจะไม่ชอบหวานเพราะว่าเพราะว่าราดซอสคนสิงคโปร์ไม่ทานเผ็ด
อืม
เพราะฉะนั้นจะเป็นมีทางเลือกให้ก็คือฉู่ฉี่กุ้งแม่น้ำเพราะเราใช้กุ้งห้าตัวโลเป็นกุ้งตัวใหญ่
อาซึ่ง ห้าตัวโล
ครับซึ่งเป็นกุ้งแพ
อืม อืม ๆ ได้ข่าวว่ากุ้งในบ้านเราเนี่ย เดี๋ยวนี้ก็ขาดตลาดนะ
ขาดตลาดครับขาดตลาดอันนี้ต้องไปสั่งมาจากพม่าเข้ามาแล้วก็เฉพาะห้าตัวโลที่ผมก็ต้องสั่งตุนไว้สำหรับทำโปรโมชั่นที่นี่
อืม อืม อ๋อค่ะ
ครับ
อันนั้นเนี่ยคล้าย ๆ กับน้ำพริกกะปิหรือเปล่าคะที่ราดกุ้ง
ไม่ใช่ครับชูชีครับ
อ๋อเหรอ <chuckles> ไม่ เพราะว่าเห็นเป็นเม็ด ๆ ๆ ๆ อ่า มะเขือพวงไง
อ๋อ
เห็นมะเขือพวงทีไรนึกถึงน้ำพริกกะปิทุกทีเลยนะคะ
อ๋อ เดี๋ยว เอาเป็นเครื่องเคียงเครื่องเคียงเครื่องเคียง
แล้ว <chuckles> นะคะ แล้วก็ที่นี่เนี่ยเห็นว่าที่พารากอนเนี่ยไม่ค่อยจะมีเมนูกุ้งอบวุ้นเส้นใช่ไหมคะ?
เส้นใช่ก็เลยจะมานำเสนอซึ่งเป็นเมนูง่ายๆสำหรับคนที่ต้องการลดน้ำหนัก
อือฮึ อือฮึ
ครับแล้วก็เร็วแล้วก็ง่าย
อืม
ครับทางนี้ไม่มีใครโปรโมทเท่าไหร่แต่กุ้งอบวุ้นเส้นเราจะอร่อย
ค่ะ
นะครับจะไม่ค่อยมันมากจะแห้ง
ค่ะ เรียกได้ว่าเป็นอาหารจานเดียวที่สามารถมาคนเดียวแล้วก็สั่งได้
ๆจานเดียวที่ ทานได้แล้วก็ควบคุมน้ำหนักได้
อืม อันนี้ก็ใช้กุ้งอะไรคะ?
อันนี้ใช้กุ้งแชบ๊วยครับอ่ายี่สิบตัวโลเป็นตัวใหญ่ขึ้นนะครับเราจะไม่ใช้กุ้งตัวเล็กเพราะว่ามันจะไม่สวยเท่าไหร่ถ้ากุ้งตัวเล็กแกะยากจะใช้กุ้งตัวใหญ่
อืม อืม ค่ะ อา ค่ะ อืมก็เสิร์ฟมากับตัวนี้
ครับ กับอ่าน้ำจิ้มซีฟู้ด
น้ำจิ้มซีฟู้ดนะคะรสเด็ด
ของเราจะไม่เผ็ดมาก
อ่าฮะค่ะ
แล้วก็ปลากระพงทอดน้ำปลา
แล้ว ปลากระพงทอดน้ำปลา
ก็มีทั่วๆไปอยู่แล้วโดยปกติถ้าเกิดว่าคนชอบทานปลาก็ปลากระพงทอดน้ำปลาซึ่งเป็นเมนูยอดฮิตอยู่แล้วเพราะแล้วก็เสิร์ฟกับน้ำจิ้มมะม่วง
ค่ะ อืม ค่ะ
นะครับซึ่งเข้ากัน
ซึ่งแล้วแต่ว่าบางร้านอาจจะเสิร์ฟกับอะไรก็ได้แต่ว่าที่นี่ต้องเป็น
ได้ใช่ครับที่ใช้ มะม่วง
มะม่วงแล้วมะม่วงเขาก็เลือกด้วยนะไม่ใช่มะม่วงทั่วๆไปนะ
ใช่แต่ เออไปต้องเป็นเดือนเก้าอย่างเดียว
อ่า
อย่างอื่นก็ไม่ได้
เดือนแปดเนี่ยไม่ได้นะคะรออีกเดือนหนึ่ง
อ่ะเดือนแปดก็ไม่ได้อ่า
<laughs> นะคะทำไมถึงใช้เดือนเก้าอะคะ
เพราะอย่างอื่นมันจะเปรี้ยวเพราะว่าเดือนเก้าเดือนเก้ามันจะกรอบแล้วมันไม่เปรี้ยวมากมันจะกึ่งมะม่วงมัน
อืม อืม
นะครับมันจะทานง่ายถ้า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 ปลากระพงเนี่ยเจอกับมะม่วงเปรี้ยวเข้าไปปุ๊บเนี่ยมันจะเปรี้ยวเปรี้ยวอย่างเดียวกรอบหมด
มันจะกลบ มันจะกลบความนุ่ม
ครับ นุ่มแต่ครับอันนี้จะกรอบนอกนุ่มในแต่เราจะไม่ทอดให้จนกรอบเพราะว่ากรอบมากเนี่ยมันเราจะไม่ได้ได้ได้รสของเนื้อปลาเลยมันจะนุ่มข้างในจะไม่ให้จะพยายามไม่ให้กรอบทั้งตัวครับ
อ่าฮะ อืม ค่ะ อือฮึแล้วก็อีก
สุด
จานหนึ่งเนี่ยเป็นจานที่ create ใหม่โดยเชฟเลย
ใหม่โดยเชฟ เขาอยากให้ให้คุณหมูหวานได้ชิมอ่าสี่
อ่า เพราะว่าเห็นหมูหวานว่าน่าจะลดน้ำหนักได้แล้วก็เลย <laughs> เอาอันนี้มาให้ชิมเรียกว่าสี่
ได้แล้วอ่า สี่สหายหม้อไฟ
สี่สหายหม้อไฟ
หม้อไฟอันนี้เขาคิดมาเองแบบง่ายๆคือทานกันคล้ายๆสุกี้แต่ว่าขอเป็นซีฟู้ดหน่อย
อือฮึ อืม อ
อะไรอย่างเงี้ยื
ม
ซึ่งเหมาะสำหรับพารากอนแบบประมาณจิ้มจุ่มทะเลอะไรอย่างเงี้ยเสิร์ฟกับตอน
อ่าสดร้อนๆ สี่สหายเนี่ยก็จะมีกุ้ง
มีกุ้งหอยเชลล์เนื้อปลาเก๋าแล้วก็ปลาหมึกครับ
อ่าฮะ อ่าฮะ
อ่ามีเต้าหู้ให้มีผักเครื่องเคียงให้เสิร์ฟพร้อมกับหม้อไฟ
อืม ค่ะสี่สหายหม้อไฟนี่ยังไม่ตั้งราคาเลยนะคะว่าเท่าไหร่นะคะเพราะว่าเชฟเนี่ยเพิ่งคิดขึ้นมาสดๆร้อนๆ
<laughs> เพิ่ง คิดเมื่อกี้นี่เลยสำหรับรายการนี้โดยเฉพาะ
นะคะ ครับแล้วก็ช่วงนี้มีโปรโมชั่นอีกด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ใช่
อย่างปลากระพงราดน้ำปลา
ร้อยเก้าเก้าครับ
ร้อยเก้าเก้าโปรโมชั่นมีไปถึงเมื่อไหร่คะ
ครับ ถึงสิ้นเดือนมีนาคมครับ
อ๋อถึง
แล้วพร้อมกับตัวนี้แนะนำ
อือฮึ
พลาดไม่ได้คือสองร้อยยี่สิบห้าบาท
สองร้อยยี่สิบห้าบาทกับเมนู
ห้าบาท กับมันโถมาคู่กันอย่าง
กุ้งราดซอสสิงคโปร์เสิร์ฟคู่กับมันโถ
กระโปครับรับรอง ครับ
อือหือนะก็รีบมากันได้เลย
แต่ว่าขอบอกไว้นิดนึงถ้าคนที่ไม่ชอบหวานทานชูชีดีกว่านะครับแต่ชูชีไม่มีโปรโมชั่นนะ
อ๋อ ค่ะ
<laughs> ครับ
ชูชีนี่จัดเต็มเลยนะคะคิดราคาเผื่ออันนี้แล้ว
จัดเต็ม
<laughs> ว้ายไม่ใช่
<laughs> เพราะว่าราคากุ้งมันแพง
อือหือ
อ่ากุ้งเพราะเราใช้กุ้งแม่น้ำห้าตัวโลซึ่งแพงมากครับ
อืม
ตามตลาด
สำสำหรับ Waterfront เนี่ยเปิดทุกวันใช่ไหมคะ
ทุกวันครับอ่าตามห้างครับสิบโมงเช้าถึงสิบโมงกลางคืน
อ่า
ทุกวันครับ
ค่ะไม่เว้นวันหยุดราชการ
ไม่เว้นครับยิ่งวันหยุดราชการต้องเปิดคนมาเดินห้างเยอะ
อยู่ ต้องโทรมาจองก่อนนะคะเพราะว่าเต็ม
<laughs> หวังว่าเป็นเช่นนั้น
<laughs> นะคะ
<laughs> ครับ
อ่ามีอะไรจะแนะนำอีกไหมร้านนี้มีอะไรอร่อยอีกปะ
ก็มีหลายอีกอย่างหนึ่งก็มีบัตร ผัดหมี่สิงคโปร์นี่
อืม
กำลังจะเดี๋ยว
มีอส่วนมีอะไรอีก
อ่าส่วน มีไก่ตะไคร้อ่าที่พลาดไม่ได้เผือกทอดเมื่อกี้ชิมไปแล้วอ่าของง่ายๆยำขมิ้นขาวยำสับปะรดผักสามสีกะหล่ำปีทอดน้ำปลาอ่า
อะฮะ อา ค่ะ อืม เยอะแยะเลยนะคะไม่ใช่มีแค่นี้
เยอะแยะเพราะว่า เพราะว่าที่นี่จะเมนูจะไม่เยอะมากเพราะว่ากลัวจะทำไม่ทัน
อือฮึ อืม ๆ
เอาเฉพาะที่เด็ดๆเอามาดีกว่าไก่ตะไคร้อย่างเงี้ยก็อร่อย
อือฮึ ค่ะ
อ่าหลายคนก็ชอบทาน
ถ้าอย่างงั้นช่วยบอกทางมาร้านอีกทีได้ไหมคะว่าเข้ามาในห้างแล้วอยู่ตรงส่วนไหนอะไรยังไง
ขึ้นมาชั้นสี่ฝั่งนอร์ทนะครับอ่า
ค่ะ ใกล้ๆกับลิฟต์แก้ว
ลิฟต์แก้วครับอ่าใกล้ๆกับ Superior Tour
อานั่นเอง อืม
ครับ
นะคะ
ติดกันครับ
ค่ะ รู้สึกว่าเสียงคอนเสิร์ตน่าจะเรียกร้องเหลือเกินนะคะ
ได้ ครับ
หมูหวานคงต้องไปร้องสักเพลงแล้วล่ะ <chuckles> เอาละค่ะ
<laughs>
วันนี้ต้องขอขอบคุณคุณอำพลมากเลยค่ะ
ขอบพระคุณครับ ครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับ
ช่วงหมูหวานชวนคุยตอนนี้นะคะ หมูหวานอยู่กับแขกรับเชิญค่ะ โอ้โห เขาเป็นผู้บริหารหนุ่มนะคะ ที่ไฟแรงมากๆ อืม แห่งยุคเลยทีเดียวนะคะ คุณแชมป์วรอัฐฉัตรวรวัฒนรักษ์นะคะ
ใช่ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ อื้อหือ วันนี้มาอยู่เคหสถานบ้านคุณแชมป์ ใหญ่โตมโหฬาร
<chuckles>
ย้ายมาอยู่ที่นี่นานหรือยังอะคะ
ก็ประมาณเกือบเกือบปีแล้วอะครับ
อือหือ เพราะอะไรถึงอยากจะอยู่ท่ามกลางแม่น้ำ
คือจริงๆแล้วเนี่ยแต่ก่อนผมก็อยู่คอนโดมิเนียมเหมือนกันแต่ว่า
อือฮึ
อ่าขนาดจะเล็กกว่านี้เสร็จแล้วก็พอช่วงหลังๆเนี่ยเรื่องทั้งเรื่องธุรกิจเรื่องอะไรเรามีความพร้อมมากขึ้นเราก็อยากจะขยับขยายในไปไปอยู่ในที่ที่ใหญ่ขึ้นสักหน่อยแล้วก็
ค่ะ อือฮึ อืม
มีห้องมากขึ้นสักหน่อยเผื่อว่าให้คุณพ่อคุณแม่มาอยู่ด้วยแต่สุดท้ายแล้วคุณพ่อกับคุณแม่ก็มาค้างแค่วันสองวัน แล้วก็ไม่ได้มาอยู่กับเราด้วยถาวรเพราะว่าท่านก็มีบ้านมีอะไรของท่านอยู่
<laughs> อือฮึ
แล้วก็เราก็ทำงานหลายบริษัท
ค่ะ
วันวันหนึ่งก็แทบจะไม่ได้อยู่บ้านเลยจะอยู่ก็เช้าออกสายหน่อยแล้วก็
<chuckles> อืม
กลางคืนก็กลับค่ำหน่อยก็เลยคิดว่าคงไม่เหมาะกับชีวิตการทำงานของเราในปัจจุบัน
อืมอืม
ก็เลยเปลี่ยนจากความคิดจากที่จะซื้อบ้านมาเป็นดูคอนโดมิเนียมแทนแต่ว่าดูให้ใหญ่กว่าเดิมหน่อย
อือฮึ อืม อืมอ่ะมาถึงธุรกิจบ้าง เห็นว่าเนี่ยอายุยังน้อยอยู่เลย
ครับ
แต่ว่าโอ้โหเป็นประธานบริษัทตั้งหลายบริษัทเนี่ยมันมีความเป็นมาอะไรยังไงบ้างอะคะ
คือจริงๆเริ่มแรกเนี่ยครับอ่าผมเนี่ยเป็นคนที่ชอบการค้าขายชอบการ การมีเงินเพิ่มขึ้นมาสนุกกับการค้าขายมาตั้งแต่เด็ก
อือฮึ
แรกๆเลยเนี่ยตั้งแต่สมัยอยู่ประถมสี่ประถมหกเนี่ยแถวบ้านเนี่ยมีตลาดนัดสมัยก่อนผมอยู่แถวเพชรเกษมก็จะมีตลาดนัดค่อนข้างเยอะ
ฮะ อืม ค่ะ
สมัยนั้นเนี่ยพวกปูนปลาสเตอร์ที่หล่อขึ้นมาเพื่อให้คนระบายสีเนี่ย
อือฮึ
ยังแทบจะไม่มีคนทำเลยน้อยมาก
อืมอืม
อันนั้นก็คือเป็นครั้งแรกๆเลยสี่ประถมหก
เริ่มจากปูนปลาสเตอร์ระบายสี
เริ่มจากปูนปลาสเตอร์ระบายสีแล้วก็มาเป็นเด็กๆเราก็ชอบอ่านหนังสือการ์ตูน
อือฮึ
เราซื้อหนังสือการ์ตูนอ่านเสร็จปุ๊บหลายๆคนก็เก็บอยู่ในห้องเก็บของหลายๆคนก็ทิ้งไป
ค่ะ อือฮึ
พอเราอ่านเสร็จปุ๊บเราก็ซื้อถุงร้อน
อืม
ใช่ไหมฮะแล้วก็เอาหนังสือการ์ตูนใส่เข้าไปใหม่แพ็คกิ้งใหม่
อืม อืม
แล้วก็เอาไปขายเพื่อน
อืม
ก็ลดห้าบาทสิบบาทไปแล้วแต่แต่เราก็
อืมเพราะว่ามันยังใหม่อยู่แต่เราอ่านเสร็จแล้ว
มันยังใหม่อยู่ ใช่ครับ
อ่าฮะ
เราก็ได้เงินคืนกลับมาก็เรียนหนังสือมาเรื่อยๆจนมาถึงอตอนมัธยมปีที่ห้ากับปีที่หก
อือฮึ
ก็ทาง ญาติญาติกันเนี่ยเขาทำธุรกิจเกี่ยวกับทองคำแล้วก็จิวเวลรี่อยู่คราวนี้ผมก็เริ่มที่จะไปขอยืม
อืม อือฮึ
สินค้าของเขาแล้วก็ไปขายให้กับคุณแม่เพื่อนบ้าง
อืม
คุณครูอาจารย์บ้างอะไรเงี้ยเพราะว่า
อือฮึ
อยู่ในโรงเรียนเนี่ยคุณครูก็หลายๆท่านก็ชอบสินค้าประเภทนี้แล้วก็คุณแม่เพื่อนหลายๆท่านเนี่ยผมเรียนอยู่สวนกุหลาบก็คุณแม่เพื่อนหลายๆท่านก็จะเป็นค่อนข้างมีฐานะเป็นทหารบ้างเป็นตำรวจบ้างเป็นข้าราชการระดับสูงบ้างเราก็เริ่มเอาไปขายให้กับคุณแม่เพื่อน
อือฮึ ค่ะ อืม ค่ะ อืม อืม
ก็ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาก็ขายอัญมณีมาโดยตลอดก็เก็บเล็กผสมน้อยมาเรื่อย
อืม ถือว่าเริ่มตั้งแต่อายุเท่าไหร่นะคะที่เริ่มค้าอัญมณี
ๆตอนนั้นก็ประมาณสิบเจ็ดนะครับสิบเจ็ดสิบแปด
สิบเจ็ด อืม
เสร็จแล้วก็หลังจากนั้นเข้ามหาวิทยาลัยเราก็เรียนอย่างเดียว
อืม
เรื่องค้าขายก็กลายเป็นเรื่องรองเพราะว่าตอนนั้นเราผมเรียนที่
อืม
นานาชาติศรีนครินทรวิโรฒประสานมิตร
อือฮึ
เกี่ยวกับธุรกิจการท่องเที่ยวและธุรกิจการบิน
อืมทำไมถึงไปเลือกอันนั้นน่ะ
ด้วยความที่ว่าเป็นคณะ นานาชาติคณะแรกของทางมหาลัยศรีนครินทรวิโรฒแล้วผมก็เป็นรุ่นแรกแล้วตอนนั้นเนี่ยการท่องเที่ยวในประเทศไทยเนี่ยค่อนข้างที่จะบูมมากแล้วก็มี
อือฮึ อืม
นโยบายต่างๆที่สนับสนุนการท่องเที่ยวมาเยอะแล้วผมก็เป็นคนที่ชอบเที่ยวอยู่แล้วด้วยทั้งในประเทศทั้งต่างประเทศก็เลยคิดว่าการที่ได้เรียนที่คณะนี้มันก็คงจะทำให้เราได้ท่องเที่ยวไปที่ต่างๆเยอะขึ้นแต่ว่าพอจบมาปุ๊บก็
อือฮึ อืม อือฮึ
ไม่ได้ทำงานเกี่ยวกับสาขานี้เลยเพราะว่าพอเรียนจบมาปุ๊บทาง
อืม
กิจการของญาติๆกันเนี่ยก็ขอให้ไปช่วยเกี่ยวกับพวกธุรกิจทองคำธุรกิจ
อือฮึ
เครื่องประดับตรงนี้
อืมมีหลายตำแหน่งมากประธานกรรมการบริหารบริษัทเชอแตม อ่า รีเทลจำกัดเนี่ย
ครับ
คือคือยังไงให้ไล่มาแต่ละอัน
คือบริษัทเชอร์แตมรีเทลเนี่ยจะเป็นบริษัทที่นำเข้าเครื่องสำอาง
ค่ะ
จากหลายๆประเทศทั่วโลก
อือฮึ
แล้วก็นำมาขายปลีกให้กับลูกค้าทั่วไปในราคาที่ถูกกว่าห้าง สามสิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์
อือฮึอันนี้นานหรือยังคะสำหรับบริษัทนี้
ประมาณ สอง ปีผ่านมานี้เองครับ
สองปี
ใช่ครับ ตอนนี้ก็มีอยู่ประมาณ สี่ สาขา
อือฮึ
แล้วก็
อยู่ที่ไหนบ้าง
อยู่ที่พุทธมณฑลสายสี่แล้วก็พุทธมณฑลสายสอง
อือฮึ
ท่าน้ำคลองสาน
อือฮึ
แล้วก็ ที่รัชดาซอยสี่กับที่เจริญกรุงครับ
อืม อืมค่ะ
ครับ
แล้วทีนี้นะประธานกรรมการบริหารบริษัทสไปก้าคอสเมติกอันนี้จะ อีกอันหนึ่ง
ก็เกี่ยวกับเครื่องสำอางเหมือนกัน แต่ว่าจะเป็นในส่วนของการผลิต
อือฮึ
แล้วก็การวิจัย แล้วก็การให้คำปรึกษาด้านการตลาดมากกว่า ซึ่งบริษัท
อือฮึ
Spica Cosmetic Thailand เนี่ยจะเป็น รับจ้างผลิตเครื่องสำอาง
อืม
ตามมาตรฐานของโลกเลย ตามมาตรฐานของสากล
อือฮึ
ซึ่งทางตัวผมเนี่ยจะมีดีลไว้กับทางโรงงานที่เป็นสัญชาติญี่ปุ่น การสั่งผลิตต่อครั้งเนี่ย minimum น้อยสุดเนี่ยมันจะต้องเป็นร้อยกิโลขึ้นไป ซึ่งบางที เอส เอ็ม อี หรือว่าธุรกิจขนาดเล็กขนาดกลางเนี่ยจะไม่สามารถสั่งได้
อืม
คราวนี้ทางบริษัทสไปก้าเนี่ยเลยเป็นคนกลางที่เข้าไปดีลกับทางโรงงานของญี่ปุ่นเจ้าเนี่ยว่าโอเคถ้าคุณอยากจะสั่งของในจำนวนที่ไม่ต้องเยอะมาก
อืม
สัก สิบ กิโล ยี่สิบ กิโล ห้า กิโลก็สามารถทำได้ เพราะว่าเราสามารถดีลมีโควต้าให้ได้
อือฮึ
ทางด้าน packaging ทางด้านการตลาด การวางแบรนด์สินค้า หรือแม้กระทั่ง distribution channel การกระจายสินค้าเนี่ย
อือฮึ
เราก็มีซัพพลายเออร์ที่คอยให้คำปรึกษาตรงนี้แล้วก็เสิร์ฟให้กับลูกค้า
อืม อืมแล้วทีนี้ก็มีความชอบที่หลากหลายมากอีกนะคะ
ครับ
ก็คือ <laughs> เป็นประธานบริหารฟาร์มปลาคุณแชมป์
ครับ
อยู่ที่ไหนคะฟาร์มปลาคุณแชมป์
ฟาร์มปลาคุณแชมป์ก็จะอยู่ที่พุทธมณฑลสายสอง
อือฮึ
คือความฟาร์มปลาคุณแชมป์เนี่ยจะเป็นฟาร์มที่ เพาะแล้วก็ขยายพันธุ์ปลากระเบนน้ำจืด
อืม
ซึ่งปลากระเบนน้ำจืดสายพันธุ์นี้ฮะจะเป็นจะต่างกับปลากระเบนราหูบ้านเรา ปลากระเบนราหูบ้านเราเนี่ยตัวจะเป็นลักษณะคล้ายๆรูปว่าวหางยาวๆตัวใหญ่ๆ
อือฮึ อือฮึ
แต่ว่า
อืม
ปลากระเบนพันธุ์น้ำจืดพันธุ์นี้คือนำเข้ามาจากทางทวีปอเมริกาใต้ทางลุ่มแม่น้ำอเมซอนก็คือ
อืม อือฮึ
จริงๆแล้วเขาเป็นปลากระเบนสวยงามนะก็เขาจะไม่เหมือนบ้านเรา
เนื้อมันจะไม่อร่อย
คือ
<laughs>
เนื้อเนื้อเป็นยังไงนี่ไม่ไม่แน่ใจเหมือนกันเพราะว่ายังยังไม่เคยชิมฮะแต่ว่าหลายๆมีบางคนที่เคยทานแล้วเนี่ยเขาก็เคยคอมเมนต์ว่ามันคล้ายๆกับเนื้อปลาฉลามเพราะว่าเขาเป็นสัตว์ตระกูลเดียวกันเป็น family เดียวกัน
ยังไม่เคยชิม <laughs> อือฮะ อ๋อ อืมอืม ค่ะ
แล้วก็ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยปลากระเบนพันธุ์นี้คือเลี้ยงสำหรับสวยงามอย่างเดียว
อืมปลากระเบนชนิดนี้ไม่ได้เป็นถ้าสมมติว่าปล่อยลงสู่ธรรมชาติมันจะไม่ทำลาย
อาจะไม่เป็นเอเลี่ยนครับจะไม่ทำลายธรรมชาติลุ่มแม่น้ำอเมซอนเนี่ยมีความ
ธรรมชาติ
สะอาดแล้วก็บริสุทธิ์มากกว่าแม่น้ำในบ้านเรา
อือฮึ ขืนปล่อยลงบ้านเราตายทันที
ตายอย่างเดียวครับไม่ไม่รอด
โอ้โห น่าสงสารนะคะทีนี้นอกจากจะเป็นผู้บริหารที่เก่งแล้วเนี่ย ทราบว่า
ครับ
ยังทำกับข้าวได้อีกด้วยเหรอ
ทำได้เป็นบางอย่าง เพราะว่าเป็นเป็น
อืม
ฝีมือที่ติดมาจากตอนที่ไปอยู่ต่างประเทศนะเพราะว่าตอนอยู่ต่างประเทศเนี่ย
อืม
การที่เราจะซื้อกินทุกมื้อมันค่อนข้างลำบาก
อือฮึ
แล้วก็สิ้นเปลืองเพราะฉะนั้นการที่เราซื้อวัตถุดิบมาทำเองมันทำได้หลายมื้อ
อืม อือฮึ
แล้วก็การทำอาหารที่ต่างประเทศเนี่ยมันจะไม่เหมือนบ้านเราคือบ้านเราเนี่ยการอยู่เมืองไทยเนี่ยหลายๆคนจะต้องคิดว่าการทำอาหารสักอย่างหนึ่งอาหารไทยสักอย่างหนึ่งมันจะต้องไทยร้อยเปอร์เซ็นต์มันจะต้องเป็นสูตรดั้งเดิมสูตรโบราณมันถึงจะอร่อย
อือฮึ อืม อือฮึ
แต่การที่เราอยู่ต่างประเทศมันเลยทำให้เราได้นิสัยว่า อะไรก็ต้องกิน
อืม
มันมีอะไรก็ใส่มันไปเถอะ
เอาให้มันคล้ายๆก็พอ
เอาให้มันคล้ายๆก็พอ
<laughs> อ่าฮะ
ใช่ไหมเพราะฉะนั้นก็เลยกลายเป็นทักษะที่ว่าการผสม วัตถุดิบหลายๆอย่างให้อาหารมันออกมาใกล้เคียงเนี่ย
อือฮึ อือฮึ อืม
ก็เลยติดตัวมาเรื่อย
อืมที่เคยทำเองเนี่ยมีอะไรบ้างอะคะ
เอาสปาเกตตี้กับแกงเขียวหวานแกงเขียวหวานก็ไม่ได้ทำยากมากวัตถุดิบก็ไม่ได้หายากมาก
อืม ค่ะ
พริกแกงอะไรที่ต่างประเทศเขาก็มีขายพร้อมใช่ไหมก็เอามาผสมกัน
มีพร้อม อืม ค่ะ
บางทีมะเขือไม่มีเพราะเมืองนอกเขาไม่ไม่มีมะเขือแบบบ้านเราเราก็ใส่แครอทแทนใส่อะไรแทนก็ผสมกันไป
อะฮะ อืม อืมอืมๆ อือฮึ
ก็ออกมาเป็นลักษณะอาหารฟิวชั่นนะฮะ
อืมแล้ววันนี้พี่หมูหวานจะได้ทานใช่ไหม
ใช่ครับ
เมนูนี้เลยนะ
เมนูนี้เลย
เอาแบบเมืองนอกหรือเมืองไทยดีอะ
เอาแบบเมืองนอกดีกว่า
เอาแบบเมืองนอกเลยสมมุติว่าตอนนี้เราอยู่ที่ฝรั่งเศสอะไรอย่างนี้นะเอาละค่ะเดี๋ยวไปพิสูจน์ฝีมือคุณแชมป์เลยดีกว่าในช่วงหมูหวานชวนคุกนะคะไปกันเลยค่ะ
<laughs> ครับ ครับ วันนี้ผมจะทำ เมนูที่เคยทำอยู่ที่ต่างประเทศให้พี่หมูหวานได้ลองทานดูก็เป็นสปาเกตตี้แกงเขียวหวานใช่ไหมฮะก็ ส่วนเครื่องปรุงเนี่ยหลักๆเลยก็คือจะมีเป็น เส้นสปาเกตตี้มีเป็นมะเขือเปราะ มีหมูเด้งแล้วแต่เราอยากจะใส่อะไรบางคนชอบหมูเด้งผมบางคนชอบหมูเด้งก็เลือกเป็นหมูเด้งบางคนชอบเป็นไก่เป็นปลาเป็นอะไรก็สามารถใช้ได้ทั้งนั้นแล้วก็พริกแกงเขียวหวานกับหัวกะทิ แล้วก็มีเกลือ น้ำตาลแล้วก็ น้ำตาลปี๊บอีกนิดหน่อยอย่างละประมาณช้อนหนึ่งสำหรับหนึ่งจานนะครับแล้วก็ผักแล้วแต่เราอยากจะใส่
โอ้โฮ หอมฟุ้งไปทั้งบ้านเลยนะคะ
ครับ
ทำง่ายเนาะ
ง่ายครับมันไม่ไม่ไม่ค่อยยากสำหรับ ทุกคนที่จะทำได้
อืม อย่างอื่นเนี่ยทำเป็นอีกไหมคะ นอกจากเมนูสปาเกตตีแกงเขียวหวาน
คือจริงๆแล้วเมนูประเภทฟิวชั่นเนี้ยมันจะทำได้หลากหลายฮะอย่างสมมติว่าวันนี้เราไม่อยากทานสปาเกตตี้เราก็เปลี่ยนเป็นแบบอื่นก็ได้
อือฮึ
หรือว่าวันนี้เราไม่อยากทานแกงเขียวหวานเราก็เปลี่ยนเป็นแกงชนิดอื่นหรือแม้แต่กระทั่งพะแนงเนี่ยเราก็เอามา mix กันได้
อืม
หรือว่าบางครั้งเนี่ยเราทำเป็นอ่าสปาเกตตี้หรือว่าทำเป็นอะไรก็ได้แล้วก็ใส่แกงเขียวหวานใส่อ่าปลาสลิดทอดอะไรลงไปเพิ่มอย่างเงี้ยมันก็จะได้รสชาติแบบใหม่
อื ม ๆๆ อืม แสดงว่ามีความคิดสร้างสรรค์ในเรื่องของการครัว
ครับนิดนึง
เออ ขนาดแกงเขียวหวานเนี่ยเราสามารถที่จะเปลี่ยนจากหมูเป็นแซลมอน เป็นกุ้ง เป็นอะไรตามที่เราชอบได้
ครับ ใช่ได้ทุกอย่างเลย
อา แล้วก็พอเบื่อแกงเขียวหวาน แล้วก็เปลี่ยนเป็นแกงอื่น
ใช่แล้วครับ
ได้ อีกหน่อยเนี่ยอย่าบอกนะคะว่าคุณแชมป์จะไปเปิดร้านอาหารอีก
<chuckles> ครับ
<laughs> พอหรือยัง น่าจะพอแล้วนะคะ น่าจะครบทุกอย่างแล้วนะ
เยอะละ
อนาคตยังมีแผนว่าจะทำธุรกิจอย่างอื่นอีกเปล่า?
ก็มีเรื่อยๆอะครับว่าตัวไหนที่เรามองเห็นอนาคตของเขาเราก็ อยากจะหยิบขึ้นมาทำเสมอเพียงแต่ว่าตอนนี้เนี่ยอ่าทั้งคนแล้วก็ความสามารถของเราเวลาของเรามันยังมีอยู่อย่างจำกัด
อืม
ถ้าถึงเวลาที่เรา มีเหลือขึ้นมาเนี่ยเราก็จะ
<chuckles>
ทำเพิ่มในอนาคตตอนนี้ก็มีดูดูอยู่สองสามธุรกิจเหมือนกัน
โอ้โฮ เนี่ยจะ สิบ แล้วนะคะ <laughs> จะไหวไหมคะถ้าไม่ไหวเนี่ยก็ให้พี่หมูหวานมาช่วยดูก็ได้นะคะ โอ้โหเอาละค่ะวันนี้พี่หมูหวานขอบคุณคุณแชมป์มากๆเลยนะคะ
<laughs> ครับยินดีครับ
ที่ เสียสละเวลาเพราะว่ารู้ว่าเวลาของคุณแชมป์เนี่ยมีค่ามากๆเลยนะคะ
ครับ
วันนี้ก็เสียให้เวลาไปหนึ่งวันเต็มๆเลยนะ
ครับ
<laughs> ขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ
ครับขอบคุณยินดีมากเลยครับ
ค่ะและอย่าลืมติดตามชมรายการหวานหมูบายหมูหวานในสัปดาห์หน้านะคะทางช่องกรุงเทพธุรกิจทีวีค่ะและก็ติดตามชมย้อนหลังได้ใน YouTube แล้วก็แฟนเพจหมูหวานนะคะอย่าลืมติดตามชมกันให้ได้นะคะ